ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันมาอีกแล้วนะครับ คือเกม Adventure นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวใหม่ๆเลยนะฮะ
มาไปแน่
หน้ามืดไปเลยฮะ อ่ะ
มาไปแน่
เปิดเสียงได้ประมาณสัก
เอามาเมียงหรอมาเมเร็วก็ได้ล้านแล้ว
อ่ะโอเคนะครับแค่นี้นะฮะ ก็เอามือติ๊กนะครับ ไอรอนแมน กดไว้
เออประตูมาเลยกันเดียว
คุยกันอยู่นะครับ
โอเค ไปยังอยู่ได้ละมั้ง
อ่ะแปลว่าอะไรเนี่ย ขยับไปเล็กน้อยนะฮะ
ได้ละมั้งมาได้ละมั้ง
อันนี้ผมเคสกับโทรศัพท์นะครับโน้ตสี่นะฮะ
เออเดี๋ยวไปเข้าสู่กันก็ได้นะ
เดี๋ยว
Let's get it done.
อ่ะ ให้เลือกใช้ ลากมานี่นะฮะ
Man, I make this look easy.
อ่ะ โห วิ่งกระฉูดเลยนะเนี่ย มีการทดสอบอยู่ เร็วขึ้น โอ้ เยี่ยมนะครับ เราก็อยากเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ ไอรอนแมน ภาคการ์ตูนนะครับ โอ้โห test อยู่ โอเคผ่าน เต็ก
See you at the hot tub.
See you again โอ้โห ใส่รองเท้าได้ก็สุดยอด เป็นไงบ้างครับ ไอรอนแมน หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ มาดูครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ สเต็กนะ สเต็กก็คือศูนย์บัญชาการหรือเปล่า โอ้โห เอ มีการซ่อมขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเกมใหม่สำหรับผมนะครับ ผมก็มารีวิวเสียงก็เบาเสียงเล็กน้อยนะฮะ อ่ะ ติ๊กเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห เปลี่ยนเป็นสเต็กนะครับ ได้ A แล้วนะฮะ นี่อะไรอ่ะ โอ้โห น่าจะเป็นตัวโกงอ่ะ หรือว่าไงเนี่ย ดูเพื่อน ชื่อนะครับ High Hida Bully นะครับ Iron Man นะครับ ทะเลาะกัน Back Wind Window ไอรอนแมนเป็นไงบ้างครับ สบายดีนะ อยู่ที่ไหนตอนนี้ อ้าว โทรศัพท์อะไรบอกหน่อย อืม เขาไฮด้าก่อนจากนี้ทำอะไรอยู่ เกี่ยวเขาอ่ะ ไม่รู้เหมือนเขาอยู่ Academy ด้วยนะครับ ออกไปแล้ว วิ่ง
That's right.
แตะ ต่อไปนะฮะ อืม งั้นแค่นี้อยู่ในช็อปแล้วกันนะฮะ อืม เราไปแคซี่ ติ๊กช็อป โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย เชิญชวน ไอวิสแล้วกัน ไปด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมก็เคส เคสสดๆนะฮะ เดี๋ยวมีใครมาบริเวณนี้บ้าง กำลังเปิดใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สามารถพิมพ์ได้นะครับในโทรศัพท์หน้าจอเล็กนะฮะ ผมกำลังเข้าไปอยู่ใน สามารถที่จะควบคุมได้กับ กับเพื่อนๆนะ ที่อยู่ในช่อง Channel R Free Game Android นะฮะ ลองปิดเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผมนะ โอเคได้ละ ลองเช็คอินเข้าไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาเกม เอาโอเคครับ สมิงนะฮะ รอไปครู่ อ่ะ มายัง มีการถ่ายทอดแล้วนะครับ ขณะนี้ มีโฆษณา มีไฮไลท์ มีเปลี่ยนภาพได้หมดนะครับ เอ่อ เป็นลักษณะเกมนะครับ Marvel Avengers Academy นะครับ ก็เป็นลักษณะนะครับ ก็พูดถึง Spider-Man กับ Marvel นะสำหรับเหตุการณ์ที่จำกัดดำเนินการปัจจุบันนี้ Spider-Man ถูกกล่าวว่าเป็นผืนการก่อการร้ายนะครับ ทั่วนิวยอร์ก แล้วก็คุณจะต้องเข้าร่วมกับ Avengers นะครับ ในการค้นหารูปแบบชั่วร้าย ตอนและเต้นตอนนี้ก็สำหรับสมัครซูเปอร์ฮีโร่ใหม่สำหรับจะช่วย Spider-Man ล้างชื่อของเขาในบันทึกของ Avengers สถาบันการศึกษาที่มันจะสายเกินไปนะฮะ โอ้มีอะไรบ้าง มีใครมาคุยบ้างเนี่ย Hi ในช่องมีใครพูดบ้าง โอ้ไม่มีใครพูดเลยนะ โอ้โอเค ตอบไฮไปแล้วนะครับ มีใครบ้างเอ่ย มี มีใครบ้างครับ มีไหมอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร คุยกันได้แล้ว เอ้า ไปละ เอาละครับ โอ้ go บอกให้ go ไปนะ ไปที่เอ่อ college นะครับหนึ่ง state tech phone นะ ไปโทรศัพท์ เอาละครับ แล้วลากมานี่
How does everyone feel about me making an army of robots?
อ่ะ ไปที่ state phone นะฮะ ลากมานี่ โอ้โห ไปดูหน้าจอ อ่ะกดเครื่องหมาย ติ๊กแล้วทำถูกผ่านนะฮะ
How does everyone feel about me making an army of robots?
โอเคผ่านแล้ว ก็ติ๊กโทรศัพท์ไปแล้ว ส่งข้อความไปปลดล็อกผู้หญิงคนนี้นะครับ อ่าแท็บคุยกันอยู่ โอ้โห น่าจะมึนหรือเปล่าเนี่ย เก็บเลยครับ
Let's go.
เก็บ แล้วก็ get เปิด ติ๊กผู้ชายนี้ โอ้โห ไปต่อนะครับ คุณก็ได้ A แล้วนะครับ โมเดลของเอ่อ callback error นะครับ กดโอเคแล้วกัน สวัสดีครับ โอ้โห มาทันเวลา วันนี้มีใครมาด้วยนะ ชื่ออะไรเอ่ยครับ อะไรเนี่ย เอ่อ โอ เค อาร์ นะครับ ที วี โอ้โห ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ เขาบอกอัปเกรดไม่ต้องอัปเกรดก่อน ไว้ทีหลังแล้วกัน
That's right, I'm a genius.
สวัสดีครับ เขต โอ้โห เขาเขตเหมือนกันนะ เขต เขตโทรศัพท์ด้วยนะฮะ เยี่ยมเลยนะสำหรับใช้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปดูข้อมูลของคุณนะครับ ก็โอเค อ่า หวัดดีครับ เกมนี้ชอบหรือเปล่า เกม นี้ ชอบไหม ไหน อ่า ติ๊กต่อไปนะครับ
So fierce.
โอ้ เป็นเป็นภาษาหรือเปล่าเนี่ย เราก็มึนๆกับเกมนี้นะ โอ้โห ได้เพชรมานะครับ ยี่สิบแปดนะ
I know how to make an entrance.
อืมเก็ตต่อไปนะครับ ขาย ซื้อ คอนนิวต่อ แวบ ไป เออร์เลอร์อีกแล้ว อะไรเนี่ย เออ ต้องต่อเน็ตแล้วปิดเน็ตก็ไม่รู้นะ เพราะมันมีสัญญาณเป็น มันให้อัปเกรดเราไม่อัปเกรดนะ อืม เราอัปเกรดดู มันก็อัปเกรดอยู่แล้วเนี่ย มันก็ล่าสุดอยู่แล้วมันอะนะครับ ไม่เป็นไร อืม ติ๊ก เทิร์น ชอบ เกมภาษาเนี่ยผมไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะ ตอนนี้ทำอะไรต่อผมก็ไม่รู้นะ ครับ ติ๊กผู้หญิงคนนี้
This place is buzzing.
get lock นะครับ ติ๊กอีกแล้ว ทำไมอะมาไม่รู้หรอก แวบ error อีกเปล่าเนี่ย error อีกแล้วภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ผ่านนะครับ เขากำลังสอนเรานะ แต่เราไม่ผ่านนะ เพราะว่า เอ่อ ปิดเน็ตก็ไม่ได้นะ แต่มันซิงก์กับไอ้นี่ไม่ได้ คงจะ อัปเกรดแล้ว เดี๋ยวผมลอง
Let's go.
Let's go มันให้ซื้อนะ อ้าว คงจะเขตระบบนะ คงจะเป็นสามารถเขตได้ในระบบออฟไลน์นะครับ แต่นี่ผมเปิดด้วยนะครับ อะไรด้วยมัน sync กับ เอ่อ มันต้อง sync กับโทรศัพท์นะครับ ในการเขต เอ่อ เคสเกมนี้ด้วยนะครับ Adventure นะครับ โอเค คงจะไม่ได้นะ คุณต้องเคส ผมต้องเคสแบบ เอ่อ ออฟไลน์นะครับ แล้วก็ค่อยมาดาวน์โหลดใน ใน YouTube ใหม่นะครับ ก็มันมีปัญหาตอนนี้นะครับ เพราะเป็นเกมที่เขาแคร็กมานะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe กัน Plus ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ เกมนี้คงสนุกนะครับ อืม โอเคนะครับแต่ผมก็ผ่านผู้หญิงขึ้นไปก่อนแล้วค่อยค่อยมา มาพูดถึงเกมนี้ต่อไปนะครับ ก็หยุดการสตรีมมิ่งแค่นี้ก่อนนะครับ